ส่วนทางด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาค่ะไปร่วมกันบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้คือนางปรางวลัยขัดมนอายุ 52 ปีชาวอำเภอแม่เมาะผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงค่ะจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแต่ก็ไปประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตนะคะหลังได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือภายในเพจกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 หน่วยก็ได้รีบจัดกำลังพลค่ะเดินทางไปบริจาคเลือดเป็นการเร่งด่วนทันทีโดยในครั้งนี้นะคะได้ปริมาณโลหิตรวม 2,700 ซีซีโดยการบริจาคเลือดในครั้งนี้นอกจากจะช่วยต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาวะขาดแคลนเลือดแล้วยังถือเป็นการสร้างจิตสำนึกกำลังพลค่ะมีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเสียสละความมีน้ำใจและความห่วงใยต่อเพื่อนร่วมสังคมสนองนโยบายกองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ